เครื่องบินลำแรกที่ผลิตในประเทศไทยคือ เครื่องบินบริพัตรหรือเรียกอย่างเป็นทางการว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ สอง บทสอง ซึ่งเป็นเครื่องบินรบแบบแรกที่ออกแบบและสร้างโดยฝีมือคนไทยล้วนๆ โดยไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์จากต่างชาติ นับเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การบินของไทย และทำให้ไทยเป็นชาติแรกในเอเชีย ที่ผลิตเครื่องบินรบได้เองในยุคนั้น ต่อไปนี้คือรายละเอียดอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่น เอกสารประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย วิกิพีเดีย และบทความวิชาการ โดยจะแบ่งเป็นหัวข้อเพื่อความชัดเจน ที่มาและประวัติโดยรวมของเครื่องบินบริพัตร เครื่องบินบริพัตรเกิดขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่ เจ็ด พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สอง อากาศยานทหารบก ซึ่งต่อมากลายเป็นกองทัพอากาศไทย ในขณะนั้นไทยใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเบรเก สิบสี่ บทหนึ่ง ซึ่งผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์จากฝรั่งเศส แต่ราคาเครื่องยนต์เรโนจากฝรั่งเศสแพงขึ้นมาก จึงเกิดความคิดที่จะทดสอบเครื่องยนต์ทางเลือก และพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ เพื่อทดแทนเบรเก สิบสี่ ที่ล้าสมัย โดยใช้ประสบการณ์จากการผลิตเบรเก สิบสี่ มาเป็นฐาน เครื่องบินบริพัตรเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบปีกสองชั้น หรือไบเพลน สองที่นั่ง นักบินและมือปืน หรือทิ้งระเบิด โครงสร้างผสมระหว่างโลหะและไม้ บุด้วยผ้า มีความยาวลำตัว เก้าจุดห้า เมตร สูง สามจุดห้า เมตร ปีกกว้าง สิบห้า เมตร น้ำหนักเปล่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม ความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะบินไกล แปดร้อย กิโลเมตร ติดอาวุธปืนกล สองถึงสาม กระบอก และบรรทุกระเบิดได้ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม ชื่อบริพัตรตั้งตามพระนามของจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหมในขณะนั้น เพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์ที่สนับสนุนกิจการการบิน เครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไทยในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง และพิสูจน์ศักยภาพด้วยการบินไกลไปต่างประเทศ โดยไม่ใช้ จี พี เอส หรือเทคโนโลยีใหม่ ประวัติของผู้ออกแบบ ผู้ออกแบบหลักคือ พันโทหลวงเวชยันต์รังสฤษฎิ์ชื่อจริงคือมุนีมหาสันทนะ ซึ่งต่อมาได้ มุนีมหาสันทนะ เวชยันต์รังสฤษฎิ์หรือพระเวชยันตรังสฤษฎิ์ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ในกรุงเทพ เป็นบุตรของนายมหาสันทนะ คือขุนนางในราชสำนัก จบการศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จากนั้นเข้าเรียนโรงเรียนนายร้อยทหารบก และได้รับทุนไปศึกษาวิชาวิศวกรรมอากาศยานที่สหรัฐอเมริกา หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งราว เจ็ด ที่แผนกกรรมกองการบินทหารบกสหรัฐ ทำให้ท่านเป็นวิศวกรการบินคนแรก ๆ ของไทย หลังกลับมาท่านดำรงตำแหน่งผู้รั้งตำแหน่งผู้บังคับฝูงกองโรงงานกรมอากาศยาน และเป็นผู้ออกแบบบริพัตรในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านยังออกแบบเครื่องบินรุ่นอื่น ๆ เช่น ประชาธิปก และเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศคนแรกของไทย พศ จากนี้ท่านยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ สอง รับการแต่งตั้งเป็นราชบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ท่านถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งกองทัพอากาศไทย และผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมการบินไทย ประวัติของวิศวกร การผลิตอยู่ภายใต้การนำของหลวงเวชยันต์รังสฤษฎิ์ในฐานะหัวหน้าทีมวิศวกรกองโรงงานกรมอากาศยาน ซึ่งตั้งอยู่ที่สนามบินดอนเมืองกรุงเทพ ทีมวิศวกรประกอบด้วยนายทหารช่างอากาศไทยที่ได้รับการฝึกจากต่างประเทศ เช่น นายพันโทหลวงเนรมิตภัย ซึ่งเป็นผู้ออกแบบเครื่องบินรุ่นประชาธิปก และมีส่วนร่วมในการทดสอบบริพัตร ทีมนี้มีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน เป็นคนไทยทั้งหมด โดยใช้ความรู้จากการผลิตเบรเก สิบสี่ ภายใต้ลิขสิทธิ์ ไม่มีชื่อวิศวกรต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง แต่ได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญอเมริกัน ที่ท่านหลวงเวชยันต์รังสฤษฎิ์เรียนมา ที่มาของวัสดุและอะไหล่ทั้งหมด โครงสร้างหลักทำจากท่อดูราลูมิน หรือโลหะผสมอลูมิเนียมที่มีความแข็งแรงสูงสำหรับโครงเหล็กของลำตัวเครื่อง ซึ่งส่วนหน้าบุแผ่นโลหะ ส่วนหลังบุผ้า ไม้สำหรับโครงปีก ใช้ไม้ท้องถิ่นของไทย เช่น ไม้สักหรือไม้แข็ง เพื่อลดต้นทุน ดูราลูมินน่าจะนำเข้าจากอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกา เพราะไทยยังไม่มีโรงงานผลิตโลหะผสมนี้ ผ้าบุ ผ้าฝ้ายหรือผ้าลินินเคลือบสารกันน้ำ หรือดูปนำเข้าจากยุโรป เช่น อังกฤษหรือฝรั่งเศส เพื่อบุปีกและลำตัวให้ตึงและกันลม เครื่องยนต์และอะไหล่เครื่องกลนำเข้าทั้งหมด ดูรายละเอียดเครื่องยนต์ด้านล่าง รวมทั้งใบพัด สายไฟ ระบบไฮดรอลิก และปืนกล น่าจะเป็นวิกเกอร์สหรือเลวิสจากอังกฤษ อะไหล่บางส่วนผลิตในไทยจากโรงงานกรมอากาศยาน เช่น โครงเหล็กบางชิ้น อื่นๆ ล้อ ยาง ลูกปืน น่าจะนำเข้าจากยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา เนื่องจากไทยยังไม่มีอุตสาหกรรมหนัก วัสดุทั้งหมดเน้นความเบาและทนทาน โดยใช้ประสบการณ์จากเบรเก สิบสี่ เชื้อเพลิง ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินสำหรับเครื่องบิน หรือ Aviation Gasoline หรือ Avgas ซึ่งเป็นน้ำมันเบนซินออกเทนสูง ราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ออกเทน เพื่อป้องกันเครื่องยนต์สะดุด นำเข้าจากบริษัทน้ำมันต่างชาติ เช่น Shell หรือ Standard Oil Esso ที่มีโรงกลั่นในสิงคโปร์หรืออินโดนีเซีย ความจุถังน้ำมันประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลิตรต่อเที่ยวบิน ประวัติการใช้งาน เริ่มใช้งาน เข้าประจำการในกองบินน้อยที่ สอง กรมอากาศยานทหารบก ตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ใช้สำหรับฝึกซ้อม ทิ้งระเบิด และลาดตระเวน เหตุการณ์สำคัญ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สามลำบินจากดอนเมืองไปนิวเดลี อินเดีย ระยะทางกว่า สามพัน กิโลเมตร เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีตามคำเชิญของรัฐบาลอินเดีย โดยหยุดพักที่พม่าและอินเดียตอนเหนือ บินกลับสำเร็จในเดือนมกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ด เวียดนาม เพื่อวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ทหารฝรั่งเศส ที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และบินไปอินเดียอีกครั้ง ช่วงสงคราม ใช้งานในสงครามอินโดจีนฝรั่งเศส พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แต่ไม่ค่อยมีบทบาทมากเพราะล้าสมัย ต่อมาถูกแทนที่ด้วยวอตคอแซหรือบจหนึ่ง และนำไปใช้เป็นเครื่องล่อเป้าฝึกยิงปืนกล ปลดระวาง พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หลังจากใช้งานมา สิบสาม ปี สถานะในปัจจุบัน เหลือเพียงหนึ่งลำที่สมบูรณ์ จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศไทย สนามบินดอนเมืองกรุงเทพ เป็นของจริงที่ได้รับการบูรณะเพื่อการศึกษาและอนุรักษ์ ไม่สามารถบินได้อีก ลำอื่นๆ ถูกทำลายหรือปลดระวางไปหมด รายละเอียดวันเดือนปีที่เริ่มต้นผลิตจนถึงใช้งานได้จริง เริ่มผลิตต้นแบบ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ทดสอบบินครั้งแรก ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยหลวงเวชยันต์รังสฤษฎิ์เป็นนักบิน ผลิตต่อเนื่อง พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ผลิตหลายลำในช่วงนี้ เข้าประจำการใช้งานจริงปลาย พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หลังทดสอบสำเร็จ ใช้งานจนถึงสิ้นสุด พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จำนวนเครื่องบินรุ่นแรกทั้งหมด และเครื่องยนต์ชนิดเดียวกันไหม จำนวนทั้งหมดน้อยกว่า สิบสอง ลำ ประมาณ หกถึงแปด ลำ ผลิตเป็นชุดเล็กๆ เพื่อทดสอบและใช้งาน เครื่องยนต์ไม่ใช่ชนิดเดียวกันทั้งหมด เพราะผลิตเพื่อทดสอบเครื่องยนต์ทางเลือก มีอย่างน้อย สี่ รุ่นย่อยกับเครื่องยนต์ สี่ ยี่ห้อ เพื่อลดการพึ่งพาฝรั่งเศส ดังนี้ รุ่นต้นแบบ หนึ่ง Bristol Jupiter หก Radial Air Cool สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า จากอังกฤษ รุ่นต้นแบบ สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู วี ไอ วี สิบสอง Water Cool หกร้อยหกสิบ แรงม้า จากเยอรมนี รุ่นอื่นๆ Hispano Suiza จากฝรั่งเศสหรือสเปน และ Lorraine Dietrich จากฝรั่งเศส กำลัง สี่ร้อยถึงหกร้อย แรงม้า เครื่องยนต์ทั้งหมดเป็นแบบลูกสูบหนึ่งเครื่องต่อลำ นำเข้าทั้งสิ้น แต่โครงสร้างอื่นผลิตในไทย
ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจครับ